นิยายลูกศิษย์ของผมคือเหล่ายอดวายร้ายตอนที่ สี่ร้อยเก้าสิบสอง กับชื่อตอนเคล็ดเปิดโลกา ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณนะครับสำหรับเพื่อนๆทุกๆคนที่คอย support เราในทุกๆช่องทางไม่ว่าจะมากจะน้อยนะครับสำหรับการ donate ก็มีความหมายสำหรับเราต้องขอขอบคุณไว้ณที่นี้เลยแล้วก็นั่นแหละครับไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปเริ่มเนื้อหากันเลยดีกว่า พระเอกของเรานะครับที่สามารถไปถึงขั้น ร่างอวตารโลกุตระกายร้อยวิถีดอกบัวสองกลีบได้แล้วเป็นที่เรียบร้อยเขาก็ได้เปิดเมนูระบบนะครับหลังจากนั้นก็ได้ตรวจเช็คราคาการ์ดต่างๆแน่นอนครับมันเพิ่มขึ้นอย่างไม่ต้องสงสัยราคาการ์ดนั้นเพิ่มสูงขึ้นถึง หนึ่งพัน บาทนะหนึ่งพัน แต้มบุญต่อใบนะครับเพราะฉะนั้นการ์ดที่มีมีนะครับตอนนี้ไม่สามารถซื้อมาตุนไว้เหมือนกับเมื่อก่อนเขาต้องใช้ด้นสดเอายามจำเป็นเท่านั้นนะครับ และแล้วพระเอกก็เลื่อนมาถึงยังดอกบัวที่มีราคา ห้าหมื่น นะครับพระเอกก็เลยคิดว่าตัวเองควรที่จะซื้อดีไหมฉันควรจะซื้อมันดีไหมนะการเพิ่มพลังวรยุทธ์นะครับเป็นสิ่งสำคัญมากกว่าสิ่งอื่นใดแต่ปัญหาในตอนนี้นั่นก็คือการใช้แต้มบุญถ้าหากลู่โจไม่ใช้แต้มบุญให้ระมัดระวังมากพอในอนาคต ตัวเขาคงไม่มีแต้มบุญเพื่อใช้สำหรับการผลิกลีบดอกกลีบเพื่อใช้สำหรับการผลิกลีบดอกบัวกลีบใหม่ได้เมื่อถึงตอนนั้นลู่โจในอนาคตก็ได้คงได้แต่พัฒนาตัวเองได้ช้าลงดังนั้นเขาจึงไม่ควรจะทิ้งโอกาส ที่ยอดเยี่ยมไปแบบนี้ ยังก่อนในท้ายที่สุดแล้วนะครับลู่โจก็ได้ตัดสินใจที่จะยังไม่ซื้อในตอนนี้นะครับขั้นสอง สาม สี่เนี่ยมันยังสามารถฝึกฝนได้ตัวเองด้วยตัวเองค่อนข้างง่ายนะครับส่วนหลังจากห้าไปนั่นแหละครับโคตรหินกว่าที่จะ ไปได้แต่ละขั้นเนี่ยโคตรยากนะครับเพราะฉะนั้นถ้าจะซื้อจริงๆลู่โจคิดว่าค่อยไปซื้อตอนนั้นน่าจะดีกว่า ลู่โจนะครับลุกขึ้นยืนขึ้นมายังกลางโต๊ะ ลู่โจลุกขึ้นยืนนะครับก่อนที่จะเดินมายังโต๊ะกลางห้องตัวเขานะครับมองดูภาพวาดอันเก่าแก่ก่อนที่จะสังเกตเห็นอะไรบางอย่างหืม ตัวเขาสังเกตเห็นเกาะใหม่นะครับได้ปรากฏขึ้นมันเป็นเกาะที่อยู่ท่ามกลางทะเลทางตะวันออกเฉียงเหนือเมื่อเห็นแบบนั้นลู่โจก็รู้สึกตื่นเต้นขึ้นมานะครับกับภาพที่ได้รับมามันคือเบาะแสใหม่ของลู่โจลู่โจของเรากำลังจะได้รับเคล็ดอักษรสวรรค์ชิ้นส่วนใหม่และแน่นอนครับเมื่อใดก็ตามที่ได้ซึ่งพลังของเคล็ดอักษรสวรรค์ส่วนใหม่เขาก็จะได้พลังวิเศษที่แสน โอ พี มาเพิ่มอีกหนึ่งรูปแบบนั่นเองเกาะผึงไหลอย่างนั้นเหรอหรือว่ามันเป็นแผนที่ที่แม่นางแซ่หลัวคนนั้นอยู่ลู่โจนะครับ ยังจำสิ่งที่ผู้เป็นเจ้าสำนักเพิงไหลหวางซื่อเจียเล่าถึงเรื่องที่ข้องเกี่ยวกับแม่นางแซ่หลัวได้ดีหวางซื่อเจียยังคงปกปิดอะไรบางอย่างเอาไว้ ตัวเขาไม่ได้บอกด้วยซ้ำไปว่าได้ข่าวลือหรือข้อมูลทั้งหมดมาจากไหนมันเป็นเรื่องบังเอิญที่หวังซื่อเจียสามารถฝึกฝนตัวเองจนไปถึง ผู้ที่มีพลังอวตารดอกบัวแปดกีบได้จริงๆอย่างนั้นเหรอหรือว่าเขาเองก็จะได้รับความช่วยเหลือจากแม่นางแซ่หลัวด้วยเช่นกันยิ่งคิดมากเท่าไรนะครับดูเหมือนว่าเรื่องครั้งนี้จะยิ่งเกี่ยวพันกันมากยิ่งขึ้นลู่โจนะครับปิดลู่โจเปิดระบบเมนูเพื่อตรวจสอบภารกิจอีกครั้งมีภารกิจใหม่ปรากฏขึ้น ใช่แล้วมันเป็นภารกิจในการตามหาชิ้นส่วนเคล็ดอักษรสวรรค์ส่วนต่อไป ติงภารกิจ ค้นหาชิ้นเคล็ดส่วนค้นหาชิ้นส่วนเคล็ดอักษรสวรรค์วงเล็บเคล็ดเปิดโลกาหืมชื่อของเคล็ดวิชานะครับอักษรสวรรค์กระบวนท่าหรือก็คือขั้นต่อไปจะเป็นเคล็ดเปิดโลกา จน จวบจนบัดนี้นะครับลู่โจเชี่ยวชาญในการใช้พลังจากเคล็ดอักษรสวรรค์นะครับคัมภีร์อภิมหาโอพีครบทั้งสี่พลังแล้วพลังที่ใช้คลื่นเสียงเป็นอาวุธพลังแห่งคำพูด พลังแห่งการโจมตีและพลังไร้เสียงพลังที่เลียนแบบวิชาที่เคยเห็นพลังแห่งอดีตและสุดยอดพลังแห่งการรักษาพลังไร้ตัวตนลู่โจไม่คาดคิดว่าพลังใหม่ลู่โจนะครับไม่คาดคิดว่าพลังใหม่จะมีชื่อว่าเคล็ดพลังเปิดโลกาก็นั่นคือสี่พลังนะครับพลังที่ใช้เสียงเป็นอาวุธก็คือพลังแห่งคำพูดพลังที่ใช้สำหรับโจมตีพลังไร้เสียงพลังที่เลียนแบบวิชาพลังแห่งอดีตและพลังแห่งการรักษาพลังไร้ตัวตนก็นั่นแหละครับเผื่อใครอยากจำนะครับว่าลู่โจของเรามีพลังอะไรอะไรบ้างสำหรับเคล็ด อักษรสวรรค์สี่ส่วนที่ผ่านมานะครับแต่ละวิชาเนี่ยโคตรโคตรจะ โอ พี นะครับมันเป็นคัมภีร์ที่ทำให้ลู่โจเนี่ย เหนือล้ำกว่าหลายๆคนในเรื่องได้เลยนะครับเพราะว่ามันโคตรโกงตัวเขายังคงใช้ความคิดต่อไปในตอนนั้นเองนะครับกลับมีเสียงดังขึ้นจากด้านนอกท่านอาจารย์ ลู่โจได้รีบนะครับออกจากศาลาตะวันออกในตอนนั้นลู่โจก็ได้เห็นหมิงซื่ออินในตอนนี้หมิงซื่ออินกำลังคุกเข่าอยู่กับพื้นเจ้ากลับมาแล้วอย่างนั้นสินะหมิงซื่ออินมองไปรอบตัวนะครับเมื่อแน่ใจว่าผู้เป็นอาจารย์ไม่ได้ตำหนิอะไรตัวเขาเขาก็ได้พูดขึ้น ขอรับข้าได้เดินทางไปยังสถานศึกษากลุ่มดาวหมีใหญ่มาหืมสถานศึกษากลุ่มดาวหมีใหญ่อย่างนั้นเหรอ ลู่โจฟังแบบนั้นก็งุนงงหมิงซื่ออินพูดจบก็ได้ยื่นยาแห่งการเบ่งบานนะครับด้วยมือทั้งสองข้าง ข้าข้าได้พบกับยาแห่งการเบ่งบานนี่คือสมบัติล้ำค่าข้าได้เก็บมันมาให้กับท่านอาจารย์ขอรับแหมผลงานใหญ่เลยนะครับหมิงซื่ออินครั้งนี้ลู่โจรีบหยิบเม็ดยาแห่งการเบ่งบานขึ้นมาก่อนจะสูดกลิ่นกลิ่นของมันรุนแรงเกินกว่าที่ลู่โจคาดไว้นะครับจากนั้นลู่โจก็ได้คืนเม็ดยานี้ให้กับหมิงซื่ออินเจ้าเก็บเอาไว้เถอะเออท่านอาจารย์ข้าได้ค้นหายาเม็ดนี้ ไปทั่วทั้งสถานศึกษาจนกระทั่งได้พบกับหม้อยาใบหนึ่งหืม เออไม่มีอะไรขอรับท่านอาจารย์หมิงซื่ออินนะครับรีบเก็บยาแห่งการเบ่งบานก่อนจะเดินจากไป เขานั้นเหมือนที่จะพูดอยากพูดอะไรต่อนะครับแต่ก็เลือกที่จะไม่พูด เอาล่ะจงใช้ยาเม็ดนี้กับผู้ที่แยกดอกบัวทองคำซะขอรับท่านอาจารย์หมิงซื่ออินพยักหน้าลู่โจสังเกตเห็นว่าค่าความจงรักภักดีของหมิงซื่ออินนะครับยังคงมีมากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ บางทีอาจจะเป็นเพราะตัวเขาไม่ได้ตำหนิอะไรที่หมิงซื่ออินเดินทางไปยังศาลศึกษากลุ่มดาวหมีใหญ่นะครับด้วยความตั้งใจของตัวเองไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่หมิงซื่ออินนะครับไม่จำเป็นเลยที่ต้องทำเช่นนั้นในขณะนั้นเองยู่ชางหรงก็ได้เดินเข้ามาท่านอาจารย์ เจ้ามีอะไรงั้นเหรอ มณฑลจริงกำลังตกอยู่ในความโกลาหลข้าอยากไปเห็นกับตายู่ชางหลงตอบกลับ พระเอกขมวดคิ้วนะครับตัวเขารู้ดีว่ายู่ชางหลงและยู่เฉิงไห่ไม่ถูกกันพวกเขาทั้งคู่มักจะทะเลาะเบาะแว้งกันเสมอๆยู่ชางหลง เออขอรับท่านอาจารย์ ในหกเดือนต่อจากนี้ข้าขอสั่งไม่ให้เจ้าต่อสู้กับยู่เฉิงไห่เจ้าจะทำได้หรือไม่หมิงซื่อเอ่อยู่ฉางหลงนะครับตกใจเมื่อได้ยินแบบนั้นตั้งแต่เมื่อไรกันที่อาจารย์คนนี้เป็นผู้ที่มีจิตใจเมตตาดูเหมือนว่าท่านอาจารย์จะเมตตาศิษย์พี่ใหญ่อย่างนั้นเหรอโทษทีครับหมิงซื่ออินมันยืนอยู่ด้วยนะครับยู่ฉางหลงเองก็ตกตะลึงตัวเขาสบตาลู่โจก่อนจะพูดออกมา ท่านอาจารย์ท่านเข้าใจข้าผิดแล้วบางครั้งพวกเราก็แค่พูดคุยกันด้วยกระบี่และดาบแต่ในบางครั้งพวกเราก็สามารถพูดคุยกันได้หมิงซื่ออินที่ได้ยินแบบนั้นก็ไม่เข้าใจลู่โจมองไปที่ใบหน้าของยู่ชางหลงนะครับในตอนนี้ยู่ชางหลงกำลังถือบันทึกเอาไว้อยู่ตัวเขาเข้าใจคงจะเข้าใจอะไรคร่าวๆแล้วว่าเกิดอะไรขึ้นแล้วพลังวรยุทธ์ของเจ้าล่ะยู่ชางหลงยืดหลังตรงนะครับตัวเขาพูดออกมาด้วยความมั่นใจด้วยดาบที่ข้ามีในโลกใบนี้ไม่มีอะไรที่ต้องกลัวลู่โจถึงกับพูดไม่ออกเลยนะครับดูเหมือนว่าจะเป็นไปไม่ได้เลยที่ตัวเขาจะเปลี่ยนความคิดที่ยู่ชางหลงมีในท้ายที่สุดแล้วลู่โจของเราก็เลือกที่จะพูดออกมาอย่างเยือกเย็นเฮ้อ ถ้าเป็นเช่นนั้นเจ้าก็ไปซะเถอะ ขอบคุณมากขอรับท่านอาจารย์ถ้าหากเกิดเรื่องอะไรจงจำไว้ให้ความสำคัญกับชีวิตเป็นอันดับหนึ่งครับอาจารย์ ตลอดชีวิตของข้าเจออันตรายมานับครั้งไม่ถ้วนแต่ถึงแบบนั้นข้าก็ไม่เคยเป็นอะไรท่านอาจารย์อย่าได้กังวลเลยลู่โจได้แต่ขมวดคิ้วนะครับแม่ความ <laughs> เขาเรียกอะไรนะครับความมั่นใจหรือว่าความทะนงของยู่ฉางหลงกับยู่เฉิงไห่เนี่ยต้องยกให้จริงๆนะครับสองคนนี้เนี่ยมีมากที่สุดแล้วในจินถิงซานมันก็ดูเท่นะครับในหลายๆครั้งแต่กับบางสถานการณ์เนี่ยก็อย่างที่ลู่โจของเราเคยสั่งสอนไปนะครับมันอาจจะเป็นพิษเป็นภัยอาจจะเป็นมะเร็งร้ายที่กลับมาเล่นงานตัวของบุคคลนั้นก็เป็นได้ท้ายสุดแล้วนะครับยังไงพระเอกของเราก็อนุญาตเนาะต้องมาดูว่ายู่ฉางหลงได้พบกับยู่เฉิงไห่เนี่ยเขาจะฉะกันหรือเปล่าแต่คงไม่น่าจะต่อสู้กันเนาะเพราะว่าพระเอกของเรานะครับสั่งไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วอีกอย่างยู่ฉางหลงในตอนนี้นั้นเขาก็ตัดดอกบัวไป เพราะฉะนั้นเนี่ยการจะไปชนกับผู้ที่มีพลังอวตารดอกบัวแปดกีบขั้นสูงสุดโดยตรงอย่างยู่เฉิงไห่เนี่ยเป็นเป็นเป็นอะไรที่ มันยังยากนะครับด้วยระดับความห่างของดอกบัวเนี่ยลู่โจเอ้ย ยู่ฉางหลงเนี่ยดอกบัวแค่ อยู่ที่ขั้นสี่หรือไม่ก็ขั้นห้านี่แหละนะครับมันห่างกับขั้นแปดอยู่ค่อนข้างเยอะ ก็นั่นแหละครับไม่รู้ว่าเขามีจุดประสงค์ใดที่จะไปยังสถานที่แห่งนั้นแต่บอกได้เลยนะครับมณฑลจริงคือที่ที่ยู่เฉิงไห่อยู่ยังไงก็ต้องได้เจอกันแน่นอนเป็นสถานที่ที่ยู่เฉิงไห่กำลังจะประเด็จศึกและทำสงครามกับเหล่าทหารราชองครักษ์แบบนี้ก็มันสิครับเพราะว่าที่แห่งนั้นจะมียู่เฉิงไห่ดาบปีศาจนำซ้ำยังมี อ่าโทษทีครับที่แห่งนั้นจะมีดาบปีศาจยู่ฉางหลงและจะมียู่เฉิงไห่เจ้าสำนักอเวจีนำซ้ำยังมีเจ้าแห่งเกาะเผิงไหลหวังซื่อเจียที่ต้องปะทะกับทหารราชองครักษ์นะครับที่นำโดยหนึ่งในแปดแม่ทัพใหญ่ที่สุดแสนจะทรงพลัง คงจะเป็นสงครามที่เดือดดาลพวกเราจะได้รับชมกันในไม่กี่ตอนข้างหน้านี้ ยู่ฉางหลงเห็นลู่โจไม่ได้ตอบโต้อะไรกลับมานะครับตัวเขารู้สึกได้ถึงความผิดปกติดังนั้นตัวเขาจึงโค้งคำนับก่อนที่จะตอบกลับด้วยน้ำเสียงที่ยอมจำนนแทนข้าจะจดจำคำเตือนของท่านอาจารย์เอาไว้ติงสั่งสอนยู่ฉางหลงสำเร็จได้รับรางวัลแต้มบุญสองร้อยแต้มแต่หากพูดคุยกับคนธรรมดานะครับแต่หากพูดคุยธรรมดาเจ้านี่คงไม่ยอมฟังแน่มีแต่จะต้องใช้สีหน้าเอาจริงเอาจังซะแล้วงั้นเจ้าก็ไปได้แล้วยู่ฉางหลงพยักหน้าก่อนจะหันหลังออกจากจินถิงซานไป ศิษย์พี่รองศิษย์พี่รองหมิงซื่ออินนะครับร้องเรียกก่อนจะวิ่งไล่ตามยู่ฉางหลงมีอะไรกันยู่ฉางหลงหยุดเคลื่อนไหวหันมามองหมิงซื่ออินที่กำลังดูสับสนเออนี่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 คือยาเม็ดแห่งการเบ่งบานศิษย์พี่หมิงซื่ออินนะครับได้ยื่นยาเม็ดแห่งการเบ่งบานสมบัติอันล้ำค่าให้กับยู่ฉางหลงด้วยมือทั้งสองข้างเขานะครับทนุถนอมมันราวกับอือหือไข่ในหินก็ไม่รู้จะเรียกอะไรดีนะครับนี่คือสมบัติล้ำค่าอย่างไม่ต้องสงสัยแม้แต่ หลิวกูนะครับองค์จักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ยังยอมทุ่มเททุกอย่างเพื่อให้ได้มันเพราะฉะนั้นหมิงซื่ออินกลับได้มันมาและเขาเลือกที่จะมอบให้กับศิษย์พี่รองของเขายู่ฉางหลงมองไปที่ยาเม็ดอย่างไม่แยแสนะครับนั่นคือสิ่งที่เขาได้รับกลับตัวเขานะครับเข้าใจสิ่งที่หมิงซื่ออินต้องการสื่อดีท้ายที่สุดแล้วยู่ฉางหลงก็ตอบกลับมาด้วยรอยยิ้มเจ้าเก็บของล้ำค่าเอาไว้เถอะเจ้าเก็บของล้ำค่าเช่นนี้ไว้ใช้กับตัวเองเถอะนะ หลังจากพูดจบยู่ฉางหลงก็ลอยขึ้นก่อนจะหายไปในอากาศหมิงซื่ออินนะครับยังคงถือเม็ดยาค้างอยู่ไว้ในมือตัวเขาถูกปฏิเสธซ้ำแล้วซ้ำเล่าอดไม่ได้ที่จะบ่นพึมพำเมื่อกี้ก็อาจารย์ของเราเมื่อกี้อาจารย์ของเราต่อมาก็เป็นศิษย์พี่รอง หรือว่ายาเม็ดนี้มันจะไร้ค่ากันสิ่งที่ข้าอุตส่าห์ทุ่มเททำลงไปมันไร้ประโยชน์อย่างนั้นเหรอแม่โคตรน่าสงสารนะครับซีนนี้คงจะน้อยใจจัด ทั้งทั้งที่ ยาเม็ดที่ตัวของเขาถืออยู่นะครับเป็นอะไรที่ล้ำค่าที่สุดเกรงว่าตอนนี้ถ้าซื้อขายกันมูลค่าของมันเนี่ยน่าจะ ไม่ได้ด้อยไปกว่าอาวุธระดับสวงสวรรค์เลยด้วยซ้ำไปนะครับ ท่านศิษย์คนที่สี่โจจีเฟิงนะครับได้เดินมามีอะไรก็ว่ามาเออไม่มีใครต้องการยาเม็ดอย่างนั้นเหรอโจจีเฟิงถามออกมาตัวเขานะครับแทบน้ำลายสอเมื่อได้เห็นยาเม็ดแห่งการเบ่งบานอืมเจ้าต้องการอย่างนั้นเหรอ ใช่ขอรับขอบคุณท่านศิษย์คนที่สี่โจจีเฟิงรีบโค้งคำนับให้ เฮ้เฮ้เฮ้เจ้าเสียสติไปแล้วหรือไงกันใครบอกว่าข้าจะให้มันกับเจ้ากันล่ะหมิงซืออินรีบเก็บยาเม็ดแห่งการเบ่งบานนะครับแล้วก็จากไปโจจีเฟิงที่เห็นแบบนั้นก็พูดไม่ออกหมิงซืออินนะครับตัดสินใจที่จะกลับไปยังศาลาทางใต้เพื่อพักผ่อนในขณะนั้นตัวเขาเองก็เหลือบมองไปเห็นหยวนเอ๋อกับธิดาหอยสังสาวน้อยสองคนกำลังพูดคุยเล่นกันอยู่อย่างสนุกสนานหืมน้องใหม่อย่างนั้นเหรอหมิงซืออินเดินไปทักทั้งสองคนนะครับก่อนจะพูดขึ้นศิษย์น้องเล็กหยวนเอ๋อเห็นหมิงซืออินก็ได้ถามขึ้นนะครับเห็นเขาถืออะไรอยู่ศิษย์พี่สี่ท่านท่านเอาขนมอร่อยๆมาฝากข้าสินะธิดาหอยสังนะครับส่งยิ้มให้กับหมิงซื่ออินเออนี่คือใครกันหอยสังนะหยวนเอ๋อตอบเหหอยสัง อะไรคือหอยสังหมิงซื่ออินดูตกใจนะครับตัวเขาเดินไปรอบๆนางก่อนที่จะวัดขนาดตัวของนางไม่มีใครรู้เลยว่าหมิงซื่ออินกำลังทำอะไร ศิษย์พี่แล้วศิษย์พี่กำลังถืออะไรอยู่มันคือยาเม็ดแห่งการเบ่งบานหมิงซื่ออินตอบกลับมาอย่างไร้อารมณ์ไหนให้ข้าดูหน่อยสิหยวนเอ๋อตัวน้อยถามเอ่อหยวนเอ๋อตัวน้อยนะครับขยันขยอหมิงซื่ออินส่งยาเม็ดนั้นให้กับหยวนเอ๋อตัวเขาที่ยืนอยู่เอ่อยืนอยู่ด้านข้างกำลังจ้องมองไปที่อ่าธิดาหอยสังด้วยความสนใจหยวนเอ๋อรีบเปิดกระเป๋าก่อนที่จะหยิบยาเม็ดออกมานะครับเม็ดยาแห่งการเบ่งบานโปร่งแสงและส่งสินส่งกลิ่นหอมลอยออกมานี่เป็นครั้งแรกที่หยวนเอ๋อและหอยสังนะครับเห็นเม็ดยาแห่งการเบ่งบานเป็นธรรมดาที่ทั้งสองนั้นจะรู้สึกอยากรู้อยากเห็นในสายตาของธิดาหอยสัง เม็ดยาที่เห็นมันก็เหมือนกับไข่มุก รับไปสิหยวนเอ๋อได้วางยาเม็ดไปให้กับสาวน้อยนะครับสาวน้อยที่ได้รับยาเม็ดก็ได้ส่องมันไปกับแดดสาวน้อยทั้งสองยังคงกระซิบกันต่อนี่นี่มันกินได้ใช่ไหมแน่นอนมันก็คงจะต้องเป็นของหวานละมั้งหยวนเอ๋อในตอนนี้กำลัง ชื่นชมเม็ดยาแห่งการฟื้น เม็ดยาแห่งการเบ่งบานอยู่บ้า ของหวานบ้าอะไรอะหยวนเอ๋อนี่ตลกนะครับเล่นมุกไม่ดูเวลาเลยอืม เม็ดยาที่ดูโปร่งใสนะครับที่ดูคล้ายกับลูกกวาดในสายตาของสาวน้อยทั้งสองคนในตอนนั้นเองที่ดาหอยสังก็คิดที่จะกินมันไม่มีเด็กคนไหนนะครับสามารถต้านทานลูกกวาดแสนอร่อยได้นางไม่รอช้ายกมือขึ้นก่อนที่จะหยิบยาเม็ดเข้าปากไปเม็ดยานะครับหลังจากเข้าไปในปากก็ละลายทันทีหมิงซื่ออินนะครับที่ไม่ทันได้สนใจเนี่ยรู้ตัวอีกทีก็เห็นยาเม็ดแห่งการเบ่งบานหายไปเสียแล้วตัวเขาได้พูดออกมาด้วยความสงสัยเฮ้เฮ้เฮ้แล้วยาเม็ดแห่งการเบ่งบานของข้าอยู่ที่ไหนกันล่ะเนี่ย ข้ากินมันไปแล้วธิดาหอยสังตอบกลับมาอย่างไร้เดียงสาอะอะไรนะ เชี่ยเชี่ยเอ้ย มันทั้งหวานทั้งเค็มและและแล้วก็ร้อนเออหลังจากพูดจบนะครับหอยสังก็หลับตาลงและหมดสติลงไปในทันทีความบรรลัยได้มาเยือนจินถิงซานเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับดันให้เด็กที่ไม่ได้ฝึกตนไม่เคยฝึกพลังวรยุทธ์มากินยาเม็ดแห่งการเบ่งบานเข้าไปดอกบัวก็ไม่มีตัดกลีบก็ไม่ได้นะครับร่างอวตารโลกุตรากายร้อยวิถีก็ยังไม่เคยไปถึงแล้วทีนี้นะครับมันจะให้ผลกระทบที่รุนแรงมากแค่ไหน ขนาดให้คนทั่วไปนะครับที่อยู่ในขั้นหนิงสือฟานเฮยเซินเถิงหรือคนที่อยู่ในขั้นหยวนเซินเจียกินเองก็ตามนะครับหากเขาไม่ได้ตัดดอกบัวทองคำ หรือไม่ได้มีพลังใจที่มากพอเนี่ยมันยังเป็นอันตรายต่อชีวิตเลยนะครับแล้วนี่คิดดูว่าเด็กผู้หญิงไร้เดียงสาตัวน้อยๆจะสามารถต้านทานกับพลังที่ว่านี้ได้หรือไม่นี่เกิดเรื่องใหญ่แล้วนะครับหมิงซื่ออินดูเหมือนจากที่จะได้แจ็คพอตนะครับก็ดันได้อย่างอื่นแทนนะครับก็ ต้องมาดูกันนะครับว่าจะสามารถช่วยเหลือนางได้หรือไม่หรือนางอาจจะ ได้พลังอะไรมาก็เป็นได้ละมั้งเนาะเดี๋ยว ก็ต้องมารอดูในตอนหน้าอ่าสิบหกนาทีนะครับเดี๋ยวไปต่อให้สักอีกสักนิดก็แล้วกันให้ได้สักยี่สิบนาทีเวลายังพอมีเหลือ นิยายลูกศิษย์ของผมคือเรายอดวายร้ายตอนที่สี่ร้อยเก้าสิบสามภาพอันน่าประทับใจหลังจากที่ผู้ฝึกยุทธได้ตัดภาพหลังจากที่ผู้ฝึกยุทธได้ตัดดอกบัวทองคำและได้กินยาแห่งการเบ่งบานยาแห่งการเบ่งบานก็จะตุ้นลมปราณที่จุดตันเทียนที่มีเพื่อผลิตพลังลมปราณจำนวนมหาศาลมันเป็นพลังจำนวนมากที่มีไว้เพื่อกระตุ้นพลังการฝึกฝนนั่นเอง การจะปรุงยาเม็ดแห่งการเบ่งบานไม่ใช่เรื่องง่ายทั้งวิธีการที่แสนจะ ยากเย็นรวมกับวัตถุดิบที่หาได้ยาก รวมกับวัตถุรวมกับวัตถุดิบที่หาได้ยากยิ่งนะครับ ทำให้การปรุงยาเม็ดแห่งการเบ่งบานนี้จึงเป็นเรื่องที่ยากมากๆมากๆนำซ้ำยังมีห้องปรุงยาเพียงแค่ห้องเดียวเพื่อใช้ปรุงยาเม็ดแห่งการเบ่งบานเป็นธรรมดานะครับที่มันจะไม่เพียงพอต่อเราผู้ฝึกยุทธทั่วไปที่มีอยู่มากมาย เพราะฉะนั้นคนธรรมดาทั่วไปไม่ควรจะกินมัน ยาเม็ดนี้นะครับจะส่ง ยาเม็ดนี้จะส่งผลเสียกับคนธรรมดาอย่างมากก็ว่าได้ทันทีที่เห็นสาวน้อยล้มลงนะครับหมิงซื่ออินก็รู้ได้ทันทีว่าชิบหายแล้วนะครับตัวเขาก็รีบถ่ายพลังลมปราณที่มีเพื่อปกป้องนางมือที่วางอยู่อีกข้างหนึ่งนะครับรีบปิดผนึกจุดตันเทียนอย่างรวดเร็วศิษย์พี่สี่เกิดอะไรขึ้นกับหอยสังหยวนเอ๋อเห็นแบบนั้นก็กังวลในตอนแรกหมิงซื่ออินนะครับต้องการที่จะตำหนิหยวนเอ๋อแต่เพราะตัวเขาที่ได้เห็นสีหน้าที่เต็มไปด้วยความกังวลของนางนะครับหมิงซื่ออินก็ไม่คิดจะตำหนิผู้เป็นศิษย์น้องอีกต่อไปรีบพานางไปที่ห้องซะก็อันนี้เป็นในส่วนของหมิงซื่ออินนั่นแหละนะครับที่ใจดีเกินไปหน่อยเนาะหยิบยื่นของสำคัญให้กับ หยวนเอ๋อแต่ก็ไปโทษหมิงซื่ออินไม่ได้แล้วเนาะก็หยวนเอ๋อมันนางเป็นเด็กก็ไปโทษนางอีกหนึ่งก็ไปโทษ หยวนเอ๋อเองก็ไม่ได้อีกเพราะว่านางเองก็เป็นเด็กน้อยอยู่ไม่รู้เรื่องนะครับคิดว่ามันเป็นลูกอมเป็นลูกกวาดยิ่งอ่าเป็นหอยสังแล้วเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยเด็กนั่นไม่รู้เรื่องอะไรสักอย่างหนึ่งเนาะนึกว่าเป็นลูกอมก็กินควับเข้าไป แต่ว่าความบรรลัยได้เกิดแน่นอนนะครับ หยวนเอ๋อนะครับยืนอยู่ห่างไม่ไกลได้แต่กังวลนางจะไม่เป็นอะไรใช่ไหมศิษย์พี่ ในเวลานี้นะครับหมิงซื่ออินและหยวนเอ๋อรีบพาหอยสังเข้ามาที่ห้องของหยวนเอ๋อที่อยู่ศาลาทางใต้หมิงซื่ออินไม่อาจรับประกันความปลอดภัยได้ใจเย็นก่อนศิษย์น้องหลิกตัวเขายังคงส่งพลังลมปราณเข้าไปนะครับ เพื่อทำให้อาการของนางดีขึ้นแต่ว่าพลังลมปราณทั้งหมดที่ปล่อยเข้าสู่ตัวของธิดาหอยสังพลังลมปราณของหมิงซื่ออินนะครับถูกส่งผ่านฝ่ามือก่อนที่จะเข้าไปสู่เส้นลมปราณทั้งแปดพลังจากเส้นลมปราณทั้งแปดได้ไหลแทรกซึมเข้าสู่อวัยวะภายในของนางพลังในการรักษาเริ่มทวีความเข้มข้นมากยิ่งขึ้นมากยิ่งขึ้น เมื่อมันเข้มข้นอย่างไม่อาจหยุดยั้งได้หมิงซื่ออินก็ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมนางถึงไม่อาจต้านทานพลังนี้จนหมดสติไปแบบนั้นนางเป็นมนุษย์ธรรมดาหมิงซื่ออินอุทานออกมาด้วยความตกใจอีกครั้งถ้าหากนางยังพอมีพอถ้าหากนางเป็นผู้ฝึกยุทธหรือพอมีวรยุทธ์เพียงแค่เล็กน้อยนะครับหมิงซื่ออินคงจะสามารถช่วยชีวิตนางได้โดยการชี้นำพลังลมปราณ จากเม็ดยาแห่งการเบ่งบานไปสู่จุดตันเถียนเนาะแต่ว่านี่อย่างที่เรารู้กันนางไม่ใช่ผู้ฝึกยุทธด้วยซ้ำไปนะครับเมื่อทำเช่นนั้นได้สาวน้อยคนนี้ก็จะปลอดภัยแต่ถึงแบบนั้นนางกลับเป็นเพียงแค่มนุษย์ธรรมดาพลังที่ได้รับจากเม็ดยาก็ รับไปเต็มๆนะครับเอฟเฟกต์ได้ ย้อนกลับมาทำลายอวัยวะภายในของนางเองหมิงซื่ออินไม่รู้แล้วว่าจะรักษาต่อไปยังไงดียาเม็ดแห่งการเบ่งบานเป็น ยาที่ถูกปรุงมาด้วยวัตถุดิบหลายอย่างนะครับมันมียาพิษผสมอยู่ถึงสามส่วนแม้แต่ผู้ฝึกยุทธที่ได้กินเองยังต้องรู้สึกทนทุกข์ทรมานกับพลังที่แสดงเอฟเฟกต์ก่อนที่มันจะให้ผลนะครับผู้ฝึกยุทธที่กินยาเม็ดนี้ ต้องทนทุกข์ทรมานกว่าที่ร่างกายจะปรับตัวกับพลังที่ได้รับมาพวกเขาจะต้องรอจนกว่าพลังลมปราณทั้งแปดปรับตัวได้เป็นเพราะผู้ฝึกยุทธกันหยวนเซินเจียเป็นผู้ที่มีความแข็งแกร่งทางด้านร่างกายมากกว่าผู้ฝึกยุทธและคนทั่วไปและเพราะแบบนั้นจึงทำให้พวกเขาไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรนั่นเองหมิงซื่ออินยังคงส่งพลังลมปราณอย่างไม่ลังเลนะครับตอนนี้เขาสูญเสียพลังวัดพลังลมปราณไปเป็นอย่างมากหืมหมิงซื่ออินสัมผัสได้ว่าพลังจากยากำลังเคลื่อนไปที่จุดตันเถียนของสาวน้อยถ้าหากยังเป็นแบบนี้ต่อไปนะครับชีวิตของนางต้องตกอยู่ในอันตรายไปมากกว่านี้แน่หมิงซื่ออินจะต้องหยุดมันเอาไว้ให้ได้หมิงซื่ออินไม่กล้าลดการป้องกันนะครับตัวเขายังคงใส่พลังเพื่อหยุดยั้งผลจากเม็ดยานะครับในเส้นพลังลมปราณทั้งแปดของนางต่อไปหมิงซื่ออินกำลังขวางกั้นไม่ให้พลังทั้งหมดไหลเข้าสู่จุดตันเถียนนั่นเองจนถึงตอนนี้นะครับหอยสังก็ยังคงร้องคร่ำครวญที่ริมฝีปากของนางนะครับเริ่มมีเลือดไหลออกมาหยวนเอ๋อที่เห็นแบบนั้นนะครับตกใจเฮ้อศิษย์พี่นางแย่แล้วข้าจะรีบไปหาท่านอาจารย์เองหมิงซื่ออินนะครับไม่ได้หยุดหยวนเอ๋อไว้ตัวเขาในตอนนี้นะครับจดจ่ออยู่กับการช่วยเหลือธิดาหอยสังแทน หยวนเอ๋อไม่ได้รีบคำตอบเอ่อไม่ได้รับคำตอบก็รีบวิ่งออกไปในทันทีหมิงซื่ออินทำทุกอย่างที่ตัวเองสามารถทำได้แล้วการช่วยชีวิตของใครสักคนนั้นมันยาก ไม่เหมือนกับการที่ต้องเข็นฆ่าหรือพรากชีวิตใครโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อพบว่าทุกสิ่งทุกอย่างไม่ได้เหมือนกับ ที่ตัวเองคิดไว้ไม่นานนักใบหน้าของหมิงซื่ออินก็เต็มไปด้วยเหงื่อที่เปียกโชกนะครับไม่นานลู่โจก็มาถึงเมื่อลู่โจมาถึงนะครับผู้ฝึกยุทธหญิงทั้งหลายต่างรีบโค้งคำนับให้ปั้งลู่โจสะบัดแขนของตัวเองคลื่นพลังลมปราณไหลออกจากแขนนะครับก่อนจะผลักประตูที่เปิดท่านอาจารย์หมิงซื่ออินรู้ดูรู้สึกผิด เออข้าไม่ได้ตั้งใจที่จะทำเช่นนี้นางนางเร็วเกินไปแต่ไม่ต้องห่วงท่านอาจารย์เดี๋ยวนางก็หายดี ลู่โจมองไปที่หอยสังนะครับสภาพของนางไม่สู้ดีนัก สีหน้าของนางมีแต่ความเจ็บปวดที่ริมฝีปากมีคราบเลือดที่สำคัญที่สุดคือร่างกายของนางมีควันขาวพวยพุ่งออกมาถอยไปข้าจะรักษาเองขอรับก็จบไปแล้วเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวต้องมาดูตอนหน้าพระเอกของเราลู่โจจะสามารถรักษานางได้หรือไม่แต่เมื่ออยู่ต่อหน้าพลังคิดอักษรสวรรค์คงจะไม่มีปัญหาเนาะเดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ